ซื้อจริง จ่ายจริง ยี่สิบห้า สตางค์ รัชกาลที่เจ็ด สวัสดีครับผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเจ้าของช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ เอฟ ซี ฮะนี่คือเหรียญกระสาบหมุนเวียน สมัยรัชกาลที่เจ็ดชนิดราคาหน้าเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ ผลิตออกมาจากเนื้อเงินนะฮะในยุคสมัยรัชกาลที่เจ็ด เอฟ ซี ฮะสำหรับเหรียญนี้ก็ต้องบอกว่าช่องของป่านั้นยังรับซื้อกันอยู่นะฮะสำหรับใครที่มีนะ สำหรับทางด้านราคา เอฟ ซี ฮะสำหรับทางด้านราคาก็ถ้าผ่านการใช้งานสวยสมบูรณ์แบบนี้อยู่นะฮะก็เริ่มต้นกันที่ประมาณเหรียญละ สามร้อย สี่ร้อย บาทนะฮะเพราะว่าเป็นผ่านการใช้งานที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะฮะขอบก็ยังเหลืออยู่ครบกลางเหรียญก็ยังสวยสมบูรณ์อยู่นะฮะผ่านการใช้งานก็เริ่มต้นกันที่เหรียญละ สามถึงสี่ร้อย บาทนะฮะ แต่ถ้าไม่ผ่านการใช้งานหรือว่าเหรียญสวยจริงๆนี่ก็เดี๋ยวเราค่อยมาตกลงทางด้านราคากันนะฮะ ค่อยมาตกลงทางด้านราคากันนะฮะเพราะว่าอย่างผ่านการใช้งานสมบูรณ์แบบนี้นะฮะป่าก็เริ่มต้นให้แล้วเหรียญละ สามถึงสี่ร้อย บาทนะฮะถ้าสมบูรณ์ไปเรื่อยๆสวยจัดๆเริ่มได้ผิวเดินไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาตกลงราคากัน รับรองว่าถ้าเหรียญสวยตามสภาพขึ้นไปเรื่อยๆใน เอฟ ซี ฮะป่าป่าก็ให้ราคาสูงกว่า สามถึงสี่ร้อย อยู่แล้วเพราะว่าราคาเริ่มต้นการรับซื้อเนี่ยนะฮะเริ่มต้นก็ สามถึงสี่ร้อย อืมถ้าสวยขึ้นไปก็อาจจะเป็น ห้าร้อย นะฮะถ้าสวยเริ่มจัดจัดไปเรื่อยก็เป็น หกร้อย เจ็ดร้อย จะมากกว่านั้นกี่ร้อยจะถึงหลักพันไหมถ้าเป็นเหรียญสวยผิวเดิมจัดจัดเนื้อเงินสาดผิวไฟกันเลยอาจได้หลักพันกันเลยทีเดียว ครับ เอฟ ซี ใครที่มีก็ติดต่อมานะฮะทาง ไอ ดี ไลน์ เห็นไหมฮะ แอดไลน์เพิ่มเพื่อนเลยนะแอดไลน์เพิ่มเพื่อนนะแอดไลน์ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง แปด สอง สาม สองนะฮะแอดไลน์เพิ่มเพื่อนเสร็จแล้วก็ ถ่ายรูปเหรียญของท่านนะฮะทั้งด้านหน้าด้านหลังให้ชัดเจน นะแล้วส่งรูปเหรียญของท่านมาทาง ไอ ดี ไลน์ ตรงนี้แหละนะฮะเพื่อให้แอดมินช่องของป่านั้นเขาประเมินราคาให้เบื้องต้นนะฮะ นะเริ่มต้นผ่านการใช้งานสมบูรณ์ เอฟ ซี ฮะเหรียญละ สามถึงสี่ร้อย บาท นะถ้าสวยผิวเดิมจัดๆเดี๋ยวเราค่อยมาตกลงราคากันราคาเพิ่มอยู่แล้วถ้าเหรียญสภาพสวยสมบูรณ์โอเคเนาะก็ติดต่อช่องของป่ามานะฮะป่าป่ายินดีรับซื้อเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ของท่านสมัยรัชกาลที่เจ็ด ซื้อจริง จ่ายจริง สวัสดี